ไม่หลงคำยอไม่ท้อคำติ มุ่งมั่นมุมานะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆทำงานทุกอย่าง ให้สำเร็จเรียบร้อยด้วยความภาคเพียรพยายาม เพียรหา เพียรรักษาเพียรละ และเพียรระวัง ระมัดระวังเรื่องที่คิด ระมัดระวังจิตที่ทำ ระมัดระวังคำที่พูด อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ท่ามกลางมิตรให้ระวังปาก ความคิดเป็นผู้เป่า คำพูดเป็นผู้เผาจิตใจของเราให้เราร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปาก ปากนี่สำคัญ ธรรมชาติสร้างมาน่าคิดนะ ตาให้สอง เคี้ยวก็ให้สอง หูก็ให้สอง แก้มก็ให้สอง จมูกก็ให้สอง ให้ปากเดียว ทั้งๆที่ให้ปากเดียวเนี่ย ยังสร้างกำแพงป้องกันเอาไว้ สองชั้น กำแพงชั้นนอกคือริมฝีปาก สังเกตเวลาอารมณ์มากระทบ ทำท่ายุบยับยุบยับจะพังออกมา แต่บางท่านสติดีก็ไม่พัง กำแพงชั้นในก็คือฟัน นี่ปากนี้อันตรายมาก สร้างกำแพงป้องกันเอาไว้สองชั้น แต่ ให้หน้าที่สองอย่างนะ หูให้หน้าที่ฟัง ตาหน้าที่ดู จมูกดมกลิ่น แต่ว่าปากปากเดียว แต่ว่าให้หน้าที่สองอย่างนะ หนึ่ง พูดให้พูด สอง รับประทานอาหารหรือว่ากิน ให้กินให้พูดนี่ เพราะฉะนั้นปากนี่สำคัญ คำพูดเป็นยุทธศาสตร์ อาจพิฆาตหรือผูกใจได้ทุกที่ สุดแต่ถ้อยคำที่ใช้ร้ายหรือดี ก็ไม่ตรีหรือสร้างภัยให้แก่ตน คำพูดเนี่ย เป็นทั้งคุณเป็นทั้งโทษ พูดดีก็เป็นสีแก่ตัว พูดชั่วก็อันตรายเพราะฉะนั้น คนโบราณถึง เตือนสติ ในการพูด พูดดีก็เป็นเงินเป็นทอง พูดไม่ดีก็เสียเงินเสียทอง พูดดีมีทั้งฟันและเหงือก พูดไม่เลือกเหลือแต่เหงือกฟันไม่มี นี่โดนโดนเล่นงานไปนี่เพราะฉะนั้นคำพูดนี่สำคัญ ท่านจึงให้เรามาระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูด เรียกว่าการระมัดระวังตัว ก็เป็นหลักสวัสดี